หมีน้อยกับความลับของป่าหวาน ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มดอกไม้สีสดใส และผลไม้นานาชนิด มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด เช่นกระรอกขี้เล่น กระต่ายขี้อาย และหมีน้อยผู้รักการกินขนมหวาน หมีน้อยชื่อฮันนี่เป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนๆ เพราะเขาชอบกินน้ำผึ้งและขนมหวานมากจนเกินไปแทบทุกวัน เขาจะปีนต้นไม้ไปหาโพรงน้ำผึ้ง หรือไม่ก็เดินสำรวจป่าเพื่อตามหาน้ำเชื่อมจากต้นเมเปิล เขาไม่เคยปฏิเสธของหวานเลยแม้แต่นิดเดียว วันหนึ่ง ขณะที่ฮันนี่กำลังนั่งกินขนมหวานใต้ต้นไม้ใหญ่ นกฮูกหมอป่า ซึ่งเป็นหมอประจำหมู่บ้าน บินมาหาเขาพร้อมกับใบหน้าเคร่งเครียด ฮันนี่ฉันได้ยินมาว่านายกินขนมหวานเยอะเกินไปนะ แบบนี้อาจทำให้ร่างกายนายเหนื่อยล้า และอาจเกิดโรคเบาหวานได้ นกฮูกหมอป่าว่าเบาหวานคืออะไรเหรอ ฮันนี่ถามอย่างสงสัย เบาหวานเป็นโรคที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของสัตว์สูงเกินไป เพราะร่างกายไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ดีพอ หากปล่อยไว้โดยไม่ดูแลอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอมีอาการเหนื่อยง่ายมองเห็นไม่ชัด หรือแม้กระทั่งบาดเจ็บหายยาก นกฮูกอาจเจ็บหายยาก นกฮูกอธิบาย ฮันนี่ฟังแล้วเริ่มกังวลใจ แล้วฉันควรทำอย่างไรดี นายต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินสมัย ลดของหวานลงออกกำลังกายบ้าง และคอยตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ นกฮูกแนะนำ หลังจากวันนั้นฮันนี่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาเริ่มกินผักผลไม้ที่มีประโยชน์แทนขนมหวานออกไป เดินเล่นในป่ากับเพื่อนๆทุกวัน และดื่มน้ำสะอาดมากขึ้น แทนที่จะดื่มน้ำเชื่อมหวานๆ ไม่นาน นักฮันนี่รู้สึกว่าพลังงานของเขาดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น และเพื่อนๆในป่าก็ยิ้มแย้มเมื่อเห็นว่าเขาดูแลตัวเองได้ดีขึ้น สุดท้ายฮันนี่กลายเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสัตว์ในป่าทุกตัว เขาบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ทุกคนฟังและเตือนพวกเขาว่า การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่ารอให้สายเกินไป ข้อคิดจากนิทาน การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างเหมาะสม การป้องกันโรคเบาหวาน เริ่มต้นจากการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงการกินของหวานมากเกินไป เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวและชุมชน